สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ จำได้หรือเปล่านะว่าพบกับคุณครูไปกี่ครั้งแล้ว เก่งมากเลยค่ะเราพบกันทางออนไลน์เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะเด็กๆก่อนที่จะเริ่มบทเรียนวันนี้ครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะมามอบให้นักเรียนค่ะ เกร็ดความรู้ของครูนั้นเป็นคำถามนะคะ ครูอยากทราบว่าเด็กๆทราบหรือเปล่าว่าสัตว์ประจำชาติไทยคือสัตว์อะไร ทราบหรือเปล่าคะ จริงๆเด็กๆน่าจะได้เรียนมาบ้างแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสามพอจะจำได้ไหมคะว่าสัตว์ประจำชาติไทยคือสัตว์อะไร ในหน้านี้มีคำใบ้นะคะดูดีๆสิคะว่าสัตว์ประจำชาติไทยคือสัตว์อะไร เก่งมากค่ะสัตว์ประจำชาติไทยก็คือช้างนั่นเองค่ะเด็กๆอันนี้ก็เป็นเพียงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณครูจะมอบให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มบทเรียนในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ บทเรียนในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพว่าแต่เอนักเรียนเคยทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนไหมคะ เคยทำบ้างหรือเปล่าคะเช่น การวาดรูประบายสีร่วมกันการใช้ความคิดร่วมกันหรือการทำ mind mapping ร่วมกันน่าจะเคยทำใช่ไหมคะเด็กๆอันนั้นเรียกว่างานกลุ่มที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพสมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ไหมไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพข้อที่หนึ่งเลยต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะ ข้อที่สองยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มทุกคนการทำงานกลุ่มเป็นการทำงานร่วมกันหลายๆคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไม่ใช่รับฟังแค่ตนเองเพียงเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สามจงตรงเจ้ากุ๊กไก่ค่ะ ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลนะคะไม่ใช้เหตุผลส่วนตัวให้ใช้เหตุผลส่วนรวม ต่อไปตรงเจ้าฮิปโปนะคะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานเมื่อได้รับงานที่ได้รับมอบหมายมาแล้วเนี่ยก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำงานให้สำเร็จค่ะ ข้อต่อไปตรงเจ้าเสือน้อย มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกันก็คือต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นใช่ไหมคะข้อนี้สำคัญมากเลยถ้าเราไม่มีความสามัคคีเนี่ยงานกลุ่มของเราอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เจ้าลิงน้อยบอกว่าอะไรไปดูค่ะ สมาชิกในกลุ่มต้องมีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะคะ อ่านักเรียนคิดว่าประโยชน์ในการทำงานกลุ่มมีอะไรบ้างคะ พอจะตอบคุณครูได้บ้างไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง ลองคิดดูดีๆว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ของการทำงานกลุ่มมีเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ มาดูกันนะคะ ประโยชน์ของการทำงานกลุ่ม การทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคี จะทำให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ความคิดร่วมกันจะทำให้มีแนวทางที่จะนำมาใช้ในการทำงานกลุ่มได้หลากหลาย โดยสมาชิกจะสามารถเลือกแนวทางที่ดีที่สุดมาใช้ในการทำงานร่วมกันได้ เห็นไหมคะประโยชน์ของการทำงานกลุ่มมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามัคคี ฝึกให้เราเนี่ยใช้ความสามัคคี แล้วก็ฝึกให้เราใช้ความคิดร่วมกัน แล้วก็เลือกแนวทางที่ดีที่สุดออกมาเพื่อใช้ทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นความคิดรวบยอดในการทำงานกลุ่มนะคะ การปฏิบัติตนครูยกตัวอย่างมาให้มีสามข้อนะคะ ก็คือมีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ถ้านักเรียนปฏิบัติตามนี้ผลที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามนี้ผลที่เกิดขึ้นงานก็อาจจะล้มเหลวได้นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับบทเรียนในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้รับประโยชน์จากการเรียนในวันนี้บ้างหรือเปล่าคะกลับไปทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ วันนี้ก็คงจะพบกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า อาจจะมีรูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างกันไป ปรับให้เหมาะสมแล้วก็ปรับให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ